สวัสดีค่ะโบ๊ทนะคะ วันนี้โบ๊ทจะพาทุกคนมารู้จักสินค้าชนิดใหม่ของ Hippo Market ค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ นี่เป็นโต๊ะข้างนะคะ เป็น top หินหกเหลี่ยมค่ะ มีความสูงอยู่ที่ 57 เซนติเมตรและมีเส้นผ่าศูนย์กลางค่ะอยู่ที่ 53 เซนติเมตรค่ะ นี่คือหินอ่อน White Venus นะคะ ที่มีเส้นแร่เป็นสีชมพู มีความเทาในตัวของเส้นแร่และจะมีเนื้อหินสีขาวค่ะ และเราก็จะมีขาโต๊ะสแตนเลสสี pink gold นะคะ ที่มีความหรูหราสวยมากเลยค่ะ ขาโต๊ะตรงนี้ข้างล่างจะเป็นยางนะคะ ที่กันรอยขีดข่วนค่ะ เวลาเราเคลื่อนย้าย ทางพื้นค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใด ต้องการเปลี่ยนรูปทรงหรือรูปแบบหิน ตรงนี้ทางโรงงานเรามีให้เลือกนะคะ มีหลากหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหินทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตรงนี้ ถ้ายังไงคลิปหน้า เดี๋ยวโบ๊ทจะพาทุกคนมาชมกันอีกนะคะ ถ้ายังไงวันนี้โบ๊ทขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Hippo Market ของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ